สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้เดี๋ยวพามาดู Nmax 155 นะครับ เข้าขามทะเลสอนะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ ถ้ามาจากกรุงเทพนะครับ อยู่ซ้ายมือ หรือว่ามาจากในเมืองนะครับเลี้ยวใต้ขึ้นสะพานยูเทิร์นนะครับ กลับมาอยู่ซ้ายมือเหมือนกันนะครับ นี่โฉมใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นสีเทา เทาแลมโบนะครับเขาเรียกว่าเทาแลมโบคล้ายๆนะครับ มาเราไปดูจุดเด่นครับว่ามีอะไรให้บ้างนะครับเดี๋ยวผมขอถามช่างแล้วกันเนาะเพราะว่าผมไม่มีความรู้นะครับ เกี่ยวกับ รถใหม่นะครับตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวช่างแนะนำผมหน่อยอ่ะโอเคครับ อ่ะช่างมีระบบอะไรบ้างตัวนี้ที่ให้มา 2021
ก็จะมีเป็น Y-Connect
Y-Connect
ตัวใหม่
ตัวใหม่ล่าสุด
ใช่ครับ
มันใช้งานยังไง Y-Connect
ทางงานก็จะมีแบบ ลูกค้าต้องโหลดแอปมาก่อนโหลดแอปมาใช่ครับ
โหลดแอปพลิเคชันเนาะในมือถือ
ในมือถือโทรศัพท์ของลูกค้า แล้วก็เข้าตามระบบตามตรงนี้เลยมันจะมี ตัวนี้บอกอยู่ตัว
อ๋อนี่มันมี
ใช่มัน login กับพวกอีเมล
นะครับ
ใช่เข้าตามขั้นตอนนี้เลย
นี่มีขั้นตอนมาให้อยู่ใต้เบาะนะครับ
ใช่ขั้นตอนมาให้เลย
ทุกคันนะครับมีอยู่ใต้เบาะเลยนะครับ
มีทุกคันเลยลูกค้าสามารถทำเองได้
แล้วอันนี้มันจะใช้งานยังไงช่าง มันจะมีอะไรบอก ในมือถือเราบ้าง
ก็ไม่ได้แจ้งเตือนว่าหลักๆก็คือ
หลักๆ
แจ้งเตือนเวลา การติดต่อของมือถือมันจะแจ้งเตือนบนหน้าปัดเลย
อ๋อถ้ามีสายเข้า
ใช่ใช่ครับก็จะแจ้งเตือนกับการบำรุงรักษาเครื่องยนต์
บำรุงรักษาเช็คระยะอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ครับก็แสดงการ สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง นี่แต่กับการขับขี่ ตำแหน่งจอดล่าสุด
สมรรถนะ
หมดแสดงตามนี้เลย
อ๋อตัวนี้ไอ้นี้ไม่ใช่นำทางนะ
ไม่ใช่ครับ
แค่บอกเราเฉยว่าเราจอดตรงไหนล่าสุด
ใช่ใช่ครับใช่
แล้วก็แสดง อันดับในการขับขี่
ช่องทางติดต่อของ yamaha ตามนี้เลย
อันนี้คือ Y-Connect เนาะมันจะมีประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับ
มันจะบอกประมาณนี้นะครับ มีสายเข้านะครับ มันก็จะโชว์ในมือในหน้าปัดเลย
ใช่ใช่
แล้วมันแตกต่างจากตัวเก่ายังไงช่างตัวนี้
ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรก็แค่สีก็ไปคอนเน็กมาแล้วก็โช้คหลัง
แค่นั้นเอง
ใช่ครับ
ราคาเพิ่มไหมช่าง หลายท่านอยากรู้
ราคาก็ต้องตามฝ่ายขายเลย
<laughs> ช่างไม่รู้นะครับ ช่างไม่รู้ราคานะครับ อันนี้ต้องถามฝ่ายขายนะครับ แต่ผมทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วกันนะครับเผื่อใครสนใจเนาะ นี่นะครับ เบอร์โทร 0902515957 นะครับ หรือว่า อ๋อ มีแต่มือถือเนาะที่ติดต่อได้เนาะ นี่นะครับ เบอร์โทรเผื่อใครสนใจนะครับ ร้านอยู่โคกวดเดี๋ยวพาไปดูรอบๆแล้วกันช่างท่านขอ ผมพาไปดูแล้วกันครับ ก็จุดเด่นก็จะมี Y-Connect นะครับ แล้วก็นะครับโช้คหลังสามารถปรับ ความแข็งได้นะครับ เดี๋ยวผมลองปรับให้ดูนะครับ ว่ามีกี่ระดับ
ได้ระดับเดียว ได้แค่แข็งอ่อน
อ๋อได้แค่แข็งอ่อนเนาะ ก็ตาม ความต้องการของเรานะครับคือน้ำหนักมากน้ำหนักน้อยก็ปรับเอาตามนี้ได้เลยนะครับสามารถปรับได้ แต่ปรับนะครับย้ำนะครับต้องปรับสองข้างนะอย่าปรับข้างเดียวนะครับเดี๋ยวมันเด้งไม่เท่ากัน นี่ล้อหลังก็เหมือนเดิมลายเดิมเนาะช่างเนาะ
ใช่ครับไปเลย
เปลี่ยนแค่สีนะครับ ล้อ เป็นสีน้ำเงินมาให้เลยนะ โฉมใหม่นะเป็นสีน้ำเงินมาให้แบบนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์ก็ใช้บล็อกเดิมนะครับ นี่ดูสีใกล้ๆนะครับแบบสวยงามมากนะเป็นสีเทาด้าน คล้ายๆเทาแลมโบเนาะเขาเรียกเทาแลมโบนั่นแหละนะครับแล้วก็จะมีคำว่า NMAX นะครับ เป็นแบบนูนนะครับเป็นสีเหมือนคล้ายๆสีสโมกนะครับหรือว่าสีลมควันเนาะออกดำๆนิดนึงนะครับ ก็สวยงามนะครับ นี่จับพักเท้าหลังนะครับสามารถพับเก็บได้นะครับ เข้ากับตัวรถแบบนี้เลยนะครับแนบๆไปในอย่างนี้เลยครับ ช่างถังน้ำมันนี่จุได้กี่ลิตร ถังน้ำมันตัวนี้จุได้กี่ลิตร ประมาณ นี่นะครับวิธีเปิดเวลาเปิดก็หมุนมาแบบนี้นะครับแล้วกด ฟู่แบบนี้นะครับแล้วก็เปิดฝาถังออกมาอย่างนี้นะครับ น้ำมันก็เติมแก๊ส9195ได้ปกติเนาะ
ใช่ครับ
น้ำมันเติมแก๊ส9195ได้ปกตินะครับตัวนี้แล้วก็มี ที่ชาร์จ แบตเตอรี่มือถือนะครับนี่เป็นเหมือนแบบ ที่จุดบุหรี่นะเนาะเขาเรียกที่จุดบุหรี่ครับนี่แบบนี้แล้วก็หาตัวต่อเหมือนของรถยนต์มาใส่นะครับ ฝั่งนี้ก็มีที่เก็บของให้ด้วยนะครับสามารถเปิดปิดได้เองเลยนะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็จะมี smart key มาให้ตั้งแต่รุ่นเก่าแล้วเนาะ smart key ก็สวยงามครับสีใหม่นะครับสวยงามมากแล้วก็ล้อด้านหน้านะครับ ก็เป็นสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ ขนาดยางนะครับเบอร์110/70นะครับขอบ13นะครับตัวนี้ ไฟหน้าก็เป็น LED แต่ไฟเลี้ยวนะครับสามารถเปลี่ยนหลอดได้นะเนี่ยมีหลอดเป็นหลอดมีไส้นะครับสามารถเปลี่ยนได้เดี๋ยวผมลองจับให้ดู นี่ครับเราสามารถเปลี่ยนเองได้เลยนะครับนี้ ก็เรื่องyamahaนะครับผมไม่มีความรู้มากมายนะครับแต่ว่า ผมเอาตามที่ผมเข้าใจแล้วกันเนาะนะครับ นี่ปั๊มเบรกหน้าเป็นแบบลูกสูบเดียวนะครับ นี่ลูกสูบเดียวนะครับมีเป็น ABS หน้าหลัง ครับมีทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ABS แล้วก็จะมีพื้นวางเท้าตรงนี้นะครับ จะเป็น ยางนะครับ กันลื่นนะครับ นี่ แล้วก็จะมีไฟลิงตัวนี้เป็นสีดำ ก็สวยดีนะ มันก็ขึ้นอยู่กับคนชอบนะครับ นี่ดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังนะครับ หน้าหลังเลย เครื่องยนต์นะครับ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ155 ซีซีนะครับ ขนาดยางหลังก็เป็นของ IRC นะครับ เบอร์ยาง 130/70 ขอบ 13ไฟหลังนะครับ ไฟท้ายหลังก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ไม่มีความแตกต่างจากตัวเดิมนะครับ เหมือนเก่ามากนะครับ ต่างแค่สี ไฟเลี้ยวก็ถอดเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนไฟท้ายตัวนี้กับไฟ เบรกนะครับ เป็น LED นะครับ บังโคลนหลังก็จะมีนี่เขาเรียกอะไรทับทิมใช่ไหมนี่ครับ การสะท้อนแสงด้านข้างด้วยนะครับ แล้วก็มีไฟสองป้ายนะครับ ป้ายทะเบียนเนาะ ก็ว่าไงครับทีม yamaha นะครับเผื่อใครสนใจนะครับ ลองเข้ามาดูที่ร้านได้นะครับ ร้านฟ้าใหม่เซ็นเตอร์กรุ๊ปนะครับ อยู่ ปากทางเข้าขามทะเลสอนะครับ เผื่อใครสนใจก็มาดูได้นะครับ รถเยอะมากนะครับ เยอะจริง ๆ นะครับ บอกเลยเลยว่าเยอะมากไม่ต้องรอนะครับ ที่นี่นะครับไม่ต้องรอ ที่ไหนรอนะครับ ที่นี่ไม่ต้องรอนะครับ มาได้เลยนะครับ เบอร์โทร090นะครับ251 5957นะครับ นี่รายละเอียดก็ประมาณนี้เนาะเอาคร่าวๆ ก็เอาตามที่เข้าใจแล้วกันนะครับ แฮนด์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสวิตช์นะครับ ไฟเขาเรียกไฟฉุกเฉินเนาะฝั่งนี้จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ อันนี้สตาร์ทนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยว แต่นะครับ นี่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ไม่มีความแตกต่างจากตัวเก่าเลยนะครับ ต่างแค่สีแค่นั้นเอง นี่นะครับก็ตัดสินใจเอานะครับ นี่ดูรีโมทนิดนึง รีโมทก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีสองปุ่มกลมๆแบบนี้เลย ให้มาแบบนี้นะครับ ดูใต้เบาะ ใต้เบาะถามว่าใหญ่ไหมก็ใหญ่นะ นี่ครับ เก็บของได้เยอะเหมือนกันนะครับ ก็จะมีแบบนี้นะครับสติ๊กเกอร์ เขียนคำว่าขี่ยามาฮ่าใช้ยามาลุปนะครับ นี่ แล้วก็จะมีอัตราการประหยัดน้ำมันนะครับ บอกด้วย ตัวนี้อยู่ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 45.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ มีราคาแนะนำนะครับเผื่อใครสนใจก็ลองโทรมาสอบถามกันได้เนาะเพราะว่า ราคานี้มีบวกลบนะครับแล้วแต่ระยะทางในการจัดส่งนะครับ อาจจะมีบวกลบนิดหน่อยนะครับ กล่องยูบ็อกใหญ่มาก ผมไม่แน่ใจว่า วางหมวกกันน็อกได้2ใบหรือเปล่าเนาะแต่ว่าถามว่าใหญ่มากเลยนะ ครับมันลึกนะครับ โอเคนะครับใครอยากดูรุ่นไหนก็คอมเมนต์มานะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับดูรถเยอะมากวันนี้ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ